ตกตั้งแต่เช้าแล้วแต่ว่ามีอยู่กับพื้นนิดเดียว มันแค่หนึ่งองศาน่ะเนาะมันไม่ติดลบถ้าติดลบมันถึงจะไม่ มันถึงจะเออไม่ละลายเนาะ นี่มันละลาย โอ้น้ำในถังเป็นน้ำแข็ง <laughs> ไปดู ไปดูไอ้นั่นก่อน ดูผักในบ้านก่อน เราจะมาน้ำไปรดต้นไม้ ตายไหม โอ้ยไม่หนาวเท่าไรเนี่ยนี่ เฮ้ยยอดยอดโดนไอ้นั่น สนอยู่โดนหนาวโดนกระจกไม่ซุกเลยพี่น้องมันไม่ซุก <laughs> นะ มันไม่ซุกมันหนาวเนาะ ยังไม่ตัดทิ้งกะว่าจะได้กินซุกไม่ได้กินเลยไม่มีซุกเลยตั้งนานเลยเป็นเดือนแล้วเนาะ โอ้เน่าแล้วนู่น โอ้ดกแล้วนี่เนาะ ตายไหมนี่หนาวไหมนี่ มีลูกอยู่พี่น้องปีนี้แต่ว่าไม่ได้กินเน่าก่อน <laughs> ไปไปหนาวไปเถอะ หนาวไม่ไหวแล้ว